ห้าพัน ต่อ หนึ่ง ในทางสถิติเจ้ามือรับพนันบอกว่าการเจอเอลวิสเพสลีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือการพบสัตว์ประหลาดล็อกเนสยังมีความเป็นไปได้มากกว่าเหตุการณ์นี้แต่ทว่าในปี สองพันสิบหก นั้นโลกฟุตบอลต้องหยุดหมุนเมื่อทีมหนีตกชั้นทีมที่ไม่มีซุปเปอร์สตาร์และเป็นทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยทำลายทุกตรรกะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกลีกที่ขึ้นชื่อว่าหินที่สุดในโลกจากทีมที่แตกสลายสู่การล้มยักษ์และจบลงด้วยน้ำตาแห่งความสุขและนี่ก็คือเรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้เทพนิยายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาโลก ซึ่งโดยปาฏิหาริย์นี้เนี่ยเริ่มต้นจากความโกลาหลครับในฤดูกาลก่อนหน้านั้นพวกเขารอดตกชั้นมาได้แบบปาฏิหาริย์โดยมีหัวใจสำคัญก็คือเอสเตบันคัมเบียโซตำนานชาวอาร์เจนตินาผู้เข้ามาปลูกฝัง winning mentality ให้กับทีมและถึงแม้เขาจะย้ายออกไปแต่จิตวิญญาณของนักสู้ยังคงอยู่ครับโดยจุดเปลี่ยนที่แท้จริงก็คือการมาของคลาดิโอรานิเอรีหลังจากที่กุนซือเก่าโดนปลดเพราะเรื่องฉาวรานิเอรีชายแก่ชาวอิตาเลียนที่เพิ่งทำทีมชาติกรีซล้มเหลวก็ได้ก้าวเข้ามาตำนานอย่างแกรี่ลินิเกอร์ถึงกับทวีตคำว่ารานิเอรีเนี่ยนะกูดูทุกสำนักฟันธงว่าเลสเตอร์ตกชั้นแน่นอนแต่สิ่งที่โลกไม่รู้คือรานิเอรีมีขุมกำลังที่เต็มไปด้วยคนไร้ค่าที่กระหายต่อความสำเร็จกองหน้าอย่างเจมี่วาร์ดี้อดีตหนุ่มโรงงานขาเทียมที่เคยโดนคุมประพฤติและเล่นบอลนอกลีกค่าตัวหลักร้อยปีกขวาอย่างริยาดมาเรสเด็กผอมแห้งจากดิวิชั่นสองของฝรั่งเศสที่ไม่มีทีมไหนเอาเพราะว่าเขาบอบบางจนเกินไปกองกลางอย่างเอ็นโกโลกองเต้ชายตัวเล็กที่เงียบเชียบแต่แย่งบอลเก่งที่สุดในโลกและจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่อย่างชินจิโอคาซากิซามูไรญี่ปุ่นที่เข้ามาเป็นมดงานวิ่งไล่บอลอย่างบ้าคลั่งเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนผสมผสานกับคนเก่าอย่างโรเบิร์ตฮูดและคริสเตียนฟุกรวมตัวกันกลายเป็นกองทัพเดนตายที่ลงตัวที่สุดและเมื่อเปิดฤดูกาลมารานิเอรีใช้จิตวิทยาง่ายๆก็คือถ้าไม่เสียประตูผมจะเลี้ยงพิซซ่าและผลลัพธ์ก็คือเจมี่วาร์ดี้กลายเป็นร่างปีศาจในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกทั้งเขายังยิงประตูทำลายสถิติของรุดฟานนิสเตอรอยโดยการยิง สิบเอ็ด นัดติดต่อกันและลูกยิงที่สวยที่สุดแห่งปีเกิดขึ้นในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลมาเรสวางบอลยาววาร์ดี้ปล่อยบอลตกพื้นแล้ววอลเล่ข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปเจอเกนคล็อปได้แต่ยืนปรบมือและในวินาทีนั้นเองโลกเริ่มรู้แล้วว่าพวกเขากำลังเอาจริงและจุดพีคที่สุดของเรื่องนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์เลสเตอร์บุกไปเยือนเต็งแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนคิดว่าจิ้งจอกจะโดนถล่มเละแน่นอนแต่ภาพที่เห็นก็คือริยาดมาเรสร่ายมนต์เขายกหลอกมาตินเดมิเคลิสจนหัวทิ่มก่อนจะซัดประตูเข้าไปจบเกมเลสเตอร์บุกชนะสามประตูต่อหนึ่งแบบช็อกโลกแต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับช่วงท้ายฤดูกาลความกดดันถาโถมเกมเจอกับนอริชซิตี้พวกเขาเจาะไม่เข้าจนนาทีสุดท้ายแต่แล้วเลโอนาร์โดอูชัวตัวสำรองก็ลงมาทำประตูชัยในนาทีที่แปดสิบ เก้า แรงกระโดดดีใจของแฟนบอลนั้นรุนแรงจนเครื่องวัดแผ่นดินไหวจับสัญญาณได้ครับและในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก วันตัดสินชะตา ท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่แข่งแย่งแชมป์ โดยสเปอร์ต้องชนะเชลซีเท่านั้น นักเตะเลสเตอร์ไปรวมตัวกันเพื่อดูเกมนี้ และสเปอร์ก็ขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ทุกอย่างดูเหมือนจะจบแล้ว แต่แล้วเอเดนอาซาก็ปั่นโค้งๆตีเสมอให้กับเชลซีในนาทีท้าย เสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้น นักเตะกอดคอกันร้องไห้ ไม่มีใครเชื่อว่านี่มันจะเกิดขึ้นจริง เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้วกลางสนาม King Power Stadium รานีเอลี่และนักเตะทุกคนต่างกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่อยู่ และชายผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างคุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของทีมเลสเตอร์ในเวลานั้น เดินลงมาท่ามกลางเสียงขอบคุณของคนทั้งเมือง จากกัมเบียโซผู้ปูทางสู่พลังหนุ่มโรงงานของวาร์ดี้รวมกับมันสมองของรานีเอรี่เลสเตอร์ซิตี้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเงินซื้อนักเตะเก่งๆได้ แต่เงินซื้อทีมสปิริตและปาฏิหาริย์แบบนี้ไม่ได้แน่นอน และนี่ก็คือเทพนิยาย ห้าพัน ต่อหนึ่งที่จะถูกเล่าขานไปตลอดกาลถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ